สร้างฝันเพื่อสันติสุข
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันในรายการสร้างฝันเพื่อสันติสุข รายการที่นำเสนอเรื่องราวความเป็นอยู่ชีวิตของผู้คนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่สวยงาม ภายใต้สังคมแบบพหุวัฒนธรรมนะคะ คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงปัญหายาเสพติดอย่างที่เราทราบกันดีค่ะ ว่าเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของประเทศอย่างร้ายแรงนะคะเพราะโทษภัยของยาเสพติดนอกจากจะกระทบต่อสุขภาพของผู้เสพแล้ว ยังนำพาปัญหาอื่นๆให้ตามมา ซึ่งเป็นผลกระทบต่อครอบครัวแล้วก็ชุมชนด้วยนะคะ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เองมีการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์การป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โดยยุทธศาสตร์นี้เราได้เน้นการใช้พลังของประชาชนในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในทุกระดับ ทั้งในระดับหมู่บ้าน ระดับอำเภอ แล้วก็ระดับจังหวัดด้วยนะคะ โดยกลไกสำคัญอย่างหนึ่งค่ะในการป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติด นั่นก็คือการค้นหาผู้เสพยาเสพติด และนำเข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟูและรักษา เพื่อส่งให้ผู้คนเหล่านั้นที่เปรียบเสมือนลูกหลานของเรา ได้กลับมาใช้ชีวิต และกลายเป็นกำลังสำคัญให้กับครอบครัวและสังคมต่อไปค่ะ
คุณผู้ชมครับ ปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งพบปัญหาเยาวชนในพื้นที่ติดยาเสพติด เฉลี่ย แปด ใน สิบ คน ซึ่งนับว่าเป็นสถิติที่มีการแพร่ระบาดหนัก รวมทั้งพบว่าเป็นพื้นที่พักยาเสพติดก่อนส่งต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งทหาร และตำรวจในการเร่งปราบปรามจับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดแต่อีกสิ่งที่สำคัญที่ต้องทำคู่ขนานกันก็คือ การลดจำนวนผู้หลงผิด และทำให้พวกเขากลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติ โดยโรงพยาบาลธัญรักษ์ปัตตานีร่วมมือกับทุกภาคส่วน ทั้งฝ่ายความมั่นคง ผู้ว่าราชการจังหวัด และกระทรวงสาธารณสุขจัดทำหลักสูตรแคมป์ สามสิบห้า ซึ่งเป็นการรักษาผู้ป่วยติดยาเสพติดแบบ Fast Model คือการบำบัดในระยะเวลา สามสิบห้า วัน และติดตามผลต่อเนื่องอีกอย่างน้อย เก้าสิบ วันซึ่งนำไปสู่การตั้งค่ายพักพิงเพื่อการบำบัด หรือแคมป์ สามสิบห้า ในพื้นที่ครับ
คุณผู้ชมคะ ค่ายพักพิงเพื่อการบำบัดหรือว่าแคมป์ สามสิบห้า จัดตั้งขึ้นที่จังหวัดปัตตานีเป็นแห่งแรกนะคะ โดยจัดตั้งเพื่อที่จะรองรับผู้ป่วยยาเสพติด เข้ามาบำบัดและฟื้นฟูสมรรถภาพตามหลักทางการแพทย์เป็นระยะเวลา สามสิบห้า วันด้วยระบบสมัครใจค่ะ ซึ่งแนวทางการบำบัดรักษานั้นจะทำควบคู่กันไปทั้งด้านร่างกายแล้วก็ด้านจิตใจนะคะ เพื่อเป็นการปรับพฤติกรรมของผู้เสพยาเสพติด ไม่ให้หวนกลับไปกระทำผิดซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยรูปแบบของแคมป์ สามสิบห้า ในปัจจุบันนั้นได้มีการต่อยอดไปในหลายพื้นที่ ทั้งจังหวัดสงขลา ยะลา แล้วก็นราธิวาสค่ะ ในวันนี้รายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปที่แคมป์ สามสิบห้า ในอำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานีนะคะ ซึ่งที่นี่นั้นมีการบำบัดฟื้นฟูผู้ป่วยที่ติดยาเสพติดเป็นรุ่นที่สองแล้วค่ะ
คือก่อนที่จะทำแคมป์สามห้าในเปิดโรงเรียนลูกผู้ชายมาแล้ว แล้วก็ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนว่า เรื่องยาเสพติดเนี่ยเป็นนโยบายของรัฐบาล เป็นนโยบายของแม่ทัพของผู้ว่านะ และก็เป็นความตั้งใจของนายอำเภอ เราจะแก้แก้ให้สำเร็จ แต่ว่าการแก้โดยทางราชการนายอำเภอผู้ว่าแม่ทัพเนี่ยมันไม่สำเร็จนะ มันต้องให้ผู้ปกครองนะร่วมมือชุมชน ร่วมมือกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกคนร่วมมือ ถือเป็นภารกิจร่วมกันนะ มารุมกันทำนะ ไม่ใช่คำว่า บูรณาการนะนายอำเภอใช้คำว่ามารุมกันทำทุกคนถือว่ายาเสพติดเนี่ยเป็นปัญหาร่วมกันนะตอนเป็นลูกผู้ชายเนี่ยไม่มีงบประมาณเลยครับ แต่ตอนนี้มีงบประมาณนะก็มีความพร้อมพอสมควรนะครับ ก็ รูปแบบเขาเขาก็มีหลักสูตรนะก็ก็มีหลักสูตร แล้วก็ดำเนินการตามหลักสูตร ตอนเป็นลูกผู้ชายเนี่ยหลักสูตรนายอำเภอคิดเองนะ
สำหรับขั้นตอนในการดำเนินงานภายในแคมป์ สามสิบห้า ทุกแห่งจะได้รับมาตรฐานการปฏิบัติเดียวกัน ซึ่งเริ่มตั้งแต่การค้นหาผู้ป่วยยาเสพติดในทุกหมู่บ้าน โดยประสานกับพ่อแม่ผู้ปกครองให้นำบุตรหลานของตนเองที่ติดยาเสพติดเข้ามารับการบำบัดด้วยความสมัครใจ จากนั้นก็คือขั้นตอนของการคัดกรองผู้ป่วยยาเสพติด เพื่อเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษายาเสพติดด้วยหลักการทางการแพทย์ เริ่มตั้งแต่การถอนพิษยาการฝึกระเบียบโดยครูฝ่ายปกครองจากเจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจ และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน เพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกาย และเพิ่มทักษะการปฏิเสธยาเสพติด รวมทั้งการสร้างแรงบันดาลใจในการเลิกใช้ยาเสพติด ด้วยกระบวนการเสริมสร้างคุณธรรมด้วยการนำหลักศาสนามากล่อมเกลาจิตใจอีกด้วยครับ
Dano. Lepas tu nak pergi kano?
ในทางในทางการบำบัดเนี่ยโดยปกติเนี่ยถ้าเราบำบัดเนี่ยในระยะแรกเราเรียกว่าระยะบำบัดยานะครับระยะบำบัดยาเนี่ยขึ้นอยู่กับชนิดของสารเสพติดที่ผู้ป่วยใช้นะครับโดยส่วนใหญ่จะใช้ระยะเวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะครับแต่ถ้าเป็นกลุ่มของเฮโรอีนเนี่ยไอ้กลุ่มนี้จะต้องใช้ระยะเวลาบำบัดยามากพอสมควรอาจใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าคนไข้ที่มาบำบัดแคมป์สามสิบห้าเราพยายามจะคัดผู้ป่วยที่เป็นเฮโรอีนออก เพราะกลุ่มเหล่านี้เมื่อมีปัญหาเรื่องของการถอนพิษยาอาการจะค่อนข้างรุนแรงจะไม่เหมาะที่จะเข้าสู่กระบวนการค่ายพักพิงแคมป์สามสิบห้าซึ่งตรงนี้พอพ้นระยะการบำบัดยาเจ็ดวันแล้วเนี่ย ระยะเวลาที่เหลืออีกประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์นะครับเราก็จะเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่ากระบวนการฟื้นฟูเสริมความรู้ให้เขาให้เขารู้ว่าเขาจะป้องกันตัวเองอย่างไรเขาจะมีทักษะในการปฏิเสธเวลาเขากลับไปอยู่ในสังคมอย่างไรสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของการฟื้นฟูในเรื่องของอาชีพนะครับให้เขาสามารถที่ว่าถ้าเขากลับไปอยู่ในชุมชนแล้วเขาสามารถที่จะกลับไปพัฒนาตัวเองประกอบอาชีพได้แล้วก็ไม่กลับไปหายาเสพติดอีกครับผม คือจริงๆเนี่ยตามคำสั่งคสช.ที่หนึ่งศูนย์แปดนะครับที่ประกาศว่าผู้ป่วยผู้ติดยาคือผู้ป่วยนะครับคนเหล่านี้เมื่อติดยาแล้วต้องเข้ารับการบำบัดทีนี้ในรูปแบบของการบำบัดถ้าตามระบบมาตรฐานแล้วเนี่ยมันก็จะมีระบบที่เรียกว่าเป็นระบบเมทริกโปรแกรมนะครับระบบในเรื่องของการบำบัดเป็นผู้ป่วยในแต่ด้วยระยะเวลามันใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนะครับเช่นสี่เดือนถึงหกเดือนขึ้นไปนะครับทีนี้เนื่องด้วยจากจำนวนผู้ป่วยเราค่อนข้างเยอะนะครับ และจำนวนที่รองรับได้เนี่ยสถานพยาบาลที่รองรับได้เนี่ยไม่เพียงพอนะครับดังนั้นการเปิดค่ายพักพิงแคมป์สามสิบห้าก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ทำให้เราสามารถนำผู้ที่มีปัญหาด้านยาเสพติดนะครับเอาเข้ามารับการบำบัดนะครับได้อย่าง ทั่วถึงและได้ได้ครบถ้วนทุกคนในส่วนของรูปแบบการบำบัดก็เป็นการ ทางโรงพยาบาลธัญรักษ์ปัตตานีนะครับสังกัดกรมการแพทย์เนี่ยเขาได้มีการปรับปรุงนะครับในส่วนของหลักสูตรนะครับในการบำบัดนะครับค่ายพักพิงแคมป์สามสิบห้าเนี่ยนะครับโดยการอ้างอิงจากตัวมาตรฐานเดิมที่เราใช้กันอยู่นะครับเพียงแต่ปรับหลักสูตรให้มีความกระชับขึ้นนะครับรวดเร็วขึ้นนะครับแต่ไม่ลดจากมาตรฐานเดิมนะครับซึ่งทำให้ระยะเวลาการบำบัดเราเนี่ยสามสิบห้าวันแต่ต้องเข้าใจว่าค่ายพักพิงสามสิบห้าเนี่ยแคมป์สามสิบห้าเนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้น สิ่งที่ต้องเกิดขึ้นก็คือในเรื่องของการติดตามทุกคนที่เข้ารับการบำบัดแคมป์สามสิบห้าเมื่อจบการบำบัดแล้วไม่ได้ถือว่าจบกระบวนการบำบัดนะครับหลังจากนั้นก็ต้องเข้าสู่กระบวนการติดตามนะครับซึ่งตรงนี้เราจะใช้ระบบการติดตามแบบผู้ป่วยนอกก็จะมีการนัดผู้ป่วยเข้ามารับการติดตามตามโรงพยาบาลใกล้บ้านนะครับตรวจปัสสาวะเป็นระยะเวลานะครับจนครบหกเดือนนะครับว่าผู้ป่วยมีปัญหาเรื่องของการกลับไปเสพซ้ำหรือไม่
คุณผู้ชมคะ ก่อนที่ผู้ติดยาเสพติดจะเข้ารับการบำบัดรักษาด้วยความสมัครใจที่แคมป์ สามสิบห้า นั้น จะต้องเข้าสู่กระบวนการคัดกรองแล้วก็จำแนกประเภทของผู้ป่วยก่อนนะคะ โดยเราจะใช้หลักของกระทรวงสาธารณสุข แบ่งเป็น สาม ระดับค่ะ ตามความรุนแรงของการเสพติด โดยแบ่งเป็นกลุ่มผู้ใช้ ผู้เสพ แล้วก็ผู้ติด โดยสำหรับผู้ป่วยใน สอง กลุ่มแรกนั้นค่ะ จะเข้ารับการบำบัดและฟื้นฟูโดยชุมชน ซึ่งเราจะมีชุดปฏิบัติการแก้ไขปัญหายาเสพติดระดับตำบล หรือที่เรียกว่า Take Care Team คอยดูแลและติดตามอาการนะคะ แต่สำหรับกลุ่มผู้ป่วยในกลุ่มที่สามหรือว่ากลุ่มผู้ติดเองนั้นจะต้องเข้ารับการบำบัดฟื้นฟูที่แคมป์สามสิบห้าหรือถ้าในกรณีที่ผู้ป่วยมีอาการทางจิตเวชหรือพฤติกรรมที่รุนแรงจะต้องเข้ารับการรักษาอาการทางร่างกายที่โรงพยาบาลก่อนค่ะ ทั้งหมดนี้เรียกได้ว่าเป็นการทำงานร่วมกันของทุกหน่วยงานจริงๆนะคะทั้งฝ่ายปกครองฝ่ายความมั่นคงทางสาธารณสุขแล้วก็ชุมชนด้วยค่ะทั้งหมดนี้นั้นก็เพื่อให้ผู้ติดยาเสพติดเหล่านั้นได้กลับคืนมาเป็นคนดีของสังคมแล้วก็ครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ
สร้างฝันเพื่อสันติสุข สร้างฝันเพื่อสันติสุข
คุณผู้ชมคะในระหว่างที่ผู้ป่วยที่มีทั้งวัยทำงานแล้วก็เยาวชนจะต้องอยู่ร่วมกันภายในค่ายพักพิงเพื่อการบำบัดหรือว่าแคมป์สามสิบห้านี้ก็จะต้องมีการจัดระเบียบการอยู่ร่วมกันนะคะโดยต้องกำหนดให้มีกฎการปกครองเพื่อให้ทุกคนนั้นได้มีหน้าที่ความรับผิดชอบในแต่ละวันรวมถึงการร่วมกิจกรรมต่างๆตามตารางเรียนตลอดหลักสูตรทั้งสามสิบห้าวันด้วยค่ะโดยจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ในการที่จะรับน้องๆเข้ามาอยู่ในค่ายพักพิงเพื่อบำบัดแคมป์สามสิบห้านั้นนะครับ ต้องมีการคัดกรอง เนื่องจากว่า สถานการณ์ที่ผ่านมาเรามีกลุ่ม นะครับที่เดินทางมาจากต่างประเทศเข้ามาอยู่ในพื้นที่ นะครับไม่ว่าจะเป็นอำเภอปะนาเระเอง อำเภอมายอ ทุ่งยางแดงกระเพาะก็แล้วแต่นะครับที่อยู่ในละแวกใกล้เคียง นะครับเพราะฉะนั้นมาตรการสำคัญก็คือการคัดกรองกลุ่มที่จะเข้ามาอยู่ในในค่ายพักพิงนะครับก็จำเป็นอย่างยิ่งต้องใช้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในรพสต
ที่ดีนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องปรับความคิดและพฤติกรรมของเรา ใช้โอกาสในการอยู่แคมป์ สามสิบห้า
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะต้องมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับดูแลทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตั้งแต่รอบเช้านะครับตอนเช้านะครับเจ้าหน้าที่พยาบาลนะครับที่เป็นที่อยู่เวร นะครับประจำเวลาเนี่ยก็จะมีการตรวจร่างกายนะครับของน้องๆดูแลความเปลี่ยนแปลงนะครับผลจากการที่เข้ามาอยู่ในค่ายผลจากการที่เขาต้องเว้นระยะเรื่องของการเสพยานะครับงดการเสพยามีผลข้างเคียงอะไรบ้างนะครับตรงนี้ก็ต้องดู ถ้าหากมีอาการอย่างไรก็ต้องรักษาตามอาการไปในส่วนของ อาการเจ็บป่วยอย่างอื่นนะครับ ทั่วไปของร่างกายก็จะมีการตรวจโดยพยาบาลวิชาชีพนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่หน่วยงานสาธารณสุขได้นำมาไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่เองก็ได้นำเรื่องของเวชภัณฑ์ ยาเพื่อรักษาในกลุ่มของน้องๆที่มีผลข้างเคียงและก็เจ็บป่วยทั่วไปครับ
เหมือนกับเสพยาเสพติดนะนะ พอเสพแล้วมันอร่อยนะไปเสพมากๆแล้วมันก็ทรมานนอนไม่หลับทุรนทุราย
กิจกรรมภายในแคมป์ สามสิบห้า อำเภอปานาเระในรุ่นที่สองนี้ ค่ายพักพิงของเยาวชนจะตั้งอยู่ภายในชุมชนในพื้นที่ของกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอปานาเระที่สาม ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่จากกองร้อยอาสารักษาดินแดนร่วมกับทหารและฝ่ายความมั่นคงในการดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อย โดยไม่มีการกักขังหรือให้อยู่ในพื้นที่ปิดบังอำพรางใดๆนะครับทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการแสดงความจริงใจต่อพ่อแม่ผู้ปกครองและคนในชุมชนให้ช่วยกันสอดส่องดูแลและสนับสนุนให้บุตรหลานที่ติดยาเสพติดเข้ามารับการบำบัดได้อย่างสบายใจครับ
แรกๆเขาก็ห่วงนะ แต่ว่าจากที่นายอำเภอมาอยู่ที่นี่ทำความเข้าใจกันนะนายอำเภอก็บอกว่าเด็กที่มาทุกคนเนี่ยถือว่าเป็นลูกนายอำเภอนะนายอำเภอรักเหมือนลูกเหมือนหลานนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจกับตำรวจทหารอสนะอยู่ที่กองร้อยอส ติดกับบ้านนายอำเภอนะนายอำเภอดูแลใกล้ชิดนะไม่ได้ลึกลับไม่ได้นะแต่ว่าที่ผ่านมานี่ ไม่มีเด็กหนีนะมีหนีอยู่คนหนึ่งนะครับ เขาโทรมาบอกว่า เมียเกิดนะ ก็ไปโดยไม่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 ได้ลาผู้ปกครองไปวันเดียวก็ก็กลับนะคือเข้าใจนะนายอำเภอทำเรื่องยาเสพติดมาสามสิบกว่าปีแล้วก็เข้าใจคนเหล่านี้ อย่างอย่างคิดว่าพอสมควรเลยนะพอสมควรแล้วเข้าใจต้องใช้หลักความเข้าใจเข้าถึงพัฒนาตรงนี้นะยุทธศาสตร์พระราชทานเนี่ยมาดำเนินการกับเด็กเหล่านี้นะครับนะเด็กเหล่านี้มันขาดความอบอุ่นบางทีก็ขาดความเข้าใจสังคมมองว่าเขาเนี่ยเป็นอาชญากรเขาเป็นคนร้ายแต่นายอำเภอมองว่าเขา เป็นคนที่ ไม่มีโอกาสพลาดโอกาสนะแล้วก็มีโอกาสหลงผิดไปได้ นายอำเภอนี่เป็นหลักฝ่ายปกครองนี่เป็นหลักและก็ฝ่ายอื่นๆเนี่ยเข้ามาสนับสนุนนะเข้ามาสนับสนุนทั้งหมอทั้งพยาบาลตำรวจทั้งงานเกษตรทุกส่วนนายอำเภอใช้งานหมดนะใช้งานหมดนะครับก็มาร่วมกันกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตปตทุกคนทำกันหมดทำแบบรุมกันเนี่ยนะ
ในการจัดแคมป์สามสิบห้านะครับก็ผมในชุดทักษิณสัมพันธ์นะครับแล้วก็ชุดสันติสุข นะครับที่หนึ่งศูนย์สองนะครับหน่วยเฉพาะกิจสันติสุขนะครับก็สนับสนุนนะครับในการจัดกิจกรรมนะครับ แคมป์สามสิบห้านะครับก็ ครับในขั้นต้นนะครับของชุดนะครับก็ ปฏิบัติงานนะครับก็เป็นการเป็นครูปกครองนะครับในการควบคุมนะครับ ในด้านระเบียบวินัยนะครับการใช้เวลานะครับแล้วก็การตรงต่อเวลานะครับและที่สำคัญก็คือการปลูกฝังอุดมการณ์ความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็เสริมสร้างสมรรถภาพร่างกายครับในการแบ่งกลุ่มนะครับในเบื้องต้นนะครับก็เป็นการที่จะให้นักเรียนนะครับทุกๆคนนะครับ ได้มีการรู้จักกันนะครับในเบื้องต้นนะครับในแต่ละสีนะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับแต่ส่วนใหญ่ในภาพรวมนะครับเราก็จะสร้างให้นักเรียนนะครับได้รู้จักกันทุกๆคนนะครับก็จะมีการกิจกรรมของเรานะครับก็เข้าไปเสริมนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมนันทนาการนะครับการออกกำลังกายในช่วงเย็นนะครับเล่นฟุตบอลนะครับแล้วก็ กีฬานะครับตะกร้อนะครับหลายๆหลายๆอย่างครับ
คนเราเนี่ยถ้ามีศาสนาอยู่อยู่ในตัวเนี่ยจะเป็นศาสนาอะไรก็ตามแต่ว่าเฉพาะมุสลิมเนี่ยถ้าเป็นต้องนำของศาสนาอิสลาม เพราะนำ นำชีวิต จะให้สมบูรณ์ เป็นใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยถ้าได้ตามหลักของศาสนาอิสลามเนี่ยก็คือคือคืออยู่บนดุนยาคุณรอดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ผมก็ได้ ได้ประชุมแล้วก็เอาหัวข้อนะครับเอาหัวข้อหลักก็คืออยากจะให้น้องๆเนี่ย ในหัวข้อการละหมาดที่สมบูรณ์นะครับเพราะว่าการละหมาดที่สมบูรณ์เนี่ยสามารถที่จะ เป็น ฤทธิ์ของละหมาดสามารถเป็นกำแพง ที่ การการไม่ให้ทำความชั่วร้ายได้นะครับทีนี้มันอยู่แต่แต่ละบุคคลว่าการละหมาดของเขานั้นมี power แค่ไหนมากน้อยแค่ไหนเปอร์เซ็นต์มันสูงหรือต่ำมันอยู่ที่จิตใจของแต่ละบุคคล เด็กที่ ก้าวไปในผิดพลาดในศาสนาอิสลามเนี่ยทางศาสนาอิสลามก็เปิดโอกาสให้ก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสว่า ยังไงต้องปลอบใจให้เขาต้องต้องใช้วิธีดุลพินิจที่ดีที่สุดเพื่อให้เขากลับมาได้
แม้ว่าพวกเขาจะเป็นชายวัยฉกรรจ์และจะมาจากต่างพื้นที่กัน แต่ทุกคนก็สมัครใจที่จะมาเลิกยาเสพติด และให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมต่างๆเป็นอย่างดีครับ หลายคนได้เปลี่ยนพฤติกรรมจากการที่เคยตื่นสาย ไม่รับผิดชอบงานใดๆ ไม่เข้าสังคม กลายเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อตนเอง และมีเพื่อนพูดคุยมากขึ้นครับ
สมัครใจมาเองครับ เพราะว่าจะปรับปรุงพฤติกรรมของเราครับ ที่ผ่านมาก็ทำให้พ่อแม่ไม่สบายใจ เกือบเข้าโรงพยาบาลที่สำคัญที่สุดก็คือจะปรับปรุงตัวเอง ให้ดีกว่านี้ แล้วก็เพื่อ อย่างอย่างที่สองก็คือเพื่อครอบครัว ก็อย่างแตกต่างเหมือนกันครับ ตอนแรกๆอย่างว่านะครับ ผมไม่รู้จักใคร มาตัวคนเดียว ครับ พอเข้าอาทิตย์ที่สองเริ่มรู้จักเพื่อนครับ เลยได้เปลี่ยนความคิดแล้วก็พูด เข้าหาสังคมกับเพื่อนบ้างอะไรบ้างครับ ก็เลยเป็นรู้สึกผ่อนคลายลง
คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าค่ายพักพิงเพื่อการบำบัดหรือว่าแคมป์สามสิบห้านี้จะเป็นค่ายพักพิงเพื่อการรักษาอาการผู้ติดยาเสพติดแต่ว่าบรรยากาศการเข้าร่วมกิจกรรมของชาวค่ายกลับเต็มไปด้วยความสนุกสนานและความผ่อนคลายภายใต้การดูแลของบุคลากรทางด้านสาธารณสุขอยู่ตลอดเวลานะคะนั่นก็เป็นเพราะว่าบุคลากรทุกภาคส่วนได้ผ่านการอบรมและมีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติร่วมกันเป็นอย่างดีค่ะที่สำคัญคือทุกคนตระหนักว่าผู้ที่เข้ารับการบำบัดฟื้นฟูเหล่านี้คือผู้ป่วยที่หลงเดินทางผิดและพวกเขาได้ตัดสินใจเข้ามาใช้ชีวิตภายในค่ายพักพิงนี้ด้วยความหวังว่าจะสามารถกลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อีกครั้งนั่นเองค่ะ
สร้างฝันเพื่อสันติสุข สร้างฝันเพื่อสันติสุข
คุณผู้ชมคะนับตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนมาถึงปัจจุบันในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พบว่ามีผู้ที่เข้ารับการบำบัดฟื้นฟูรักษายาเสพติดไปแล้วในจำนวนนี้เมื่อพวกเขากลับไปที่บ้านและอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบเดิมได้ทำให้พวกเขานั้นกลับไปเสพยาเสพติดอีกครั้งหนึ่งสิ่งเหล่านี้จึงทำให้หน่วยงานกลับมาถอดบทเรียนแล้วก็สนับสนุนการทำงานของชุดปฏิบัติการแก้ไขปัญหายาเสพติดระดับตำบลหรือว่า Take Care Team มากยิ่งขึ้นนะคะรวมทั้งการเดินหน้าสร้างความเข้าใจกับครอบครัวรวมถึงบุคคลที่ใกล้ชิดให้รู้ว่าควรจะปฏิบัติอย่างไรกับพวกเขาเหล่านั้นด้วยค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยผู้ปกครองยินดีที่จะนำลูกมามามอบให้เป็นลูกของท่านนายอำเภอเลย นะครับผู้ปกครองพูดอย่างนั้นเลยนะครับว่าฝากลูกไว้ด้วยให้เป็นลูกของท่านนายอำเภอนะครับตรงนี้เองว่าทำไมถึงครอบครัวญาติ นะครับหรือเพื่อนๆเขายินดีที่จะ มาเข้ามาอยู่ในค่ายหรือโรงเรียนลูกผู้ชายที่ท่านตั้งขึ้นมานะครับเนื่องจากว่าเขาไว้วางใจนะครับตรงนี้ก็เลยทำให้ผู้ปกครองหรือคนอื่นๆในชุมชนเนี่ยนะครับยินดีและพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องยาเสพติดร่วมกับท่านพ่อเมืองก็คือท่านนายอำเภอครับ
ก็อยากจะฝากถึงครอบครัวทุกๆคนนะครับ ในส่วนของผู้ ผู้ติดยาเสพติด เราถือว่าเขาเป็นผู้ป่วยนะครับเขามีความต้องการที่จะใช้ชีวิตปกติ เพียงแต่ว่าเขายังปรับตัวไม่ได้นะครับตอนนี้เราต้องให้เวลาแคมป์สามสิบห้าเป็นจุดเริ่มต้นคนในสังคมอาจจะต้องให้โอกาสนะครับอาจจะต้องให้โอกาสอย่าเกิดสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นการตีตราคนที่ผู้ป่วยเนี่ยอาจจะมองว่าในเมื่อชาวบ้านเขามองว่าเขายังติดยาอยู่เขาก็กลับไปเสพยาใหม่ ก็เป็นปัจจัยกระตุ้นอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นขอให้คนในชุมชนช่วยกันนะครับให้ความเขาเรียกนะให้ความให้กำลังใจนะครับแล้วก็ช่วยส่งเสริมนะครับให้กับ ผู้ป่วยของเราเนี่ย มีความมั่นใจนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตได้อย่างปกตินะครับแล้วก็คอยส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชีพเรื่องการทำงานเรื่องอะไรต่างๆอย่าไปรังเกียจเขานะครับ
ในช่วงท้ายของหลักสูตรเมื่อผู้เข้ารับการบำบัดทุกคนสามารถพัฒนาตนเองและเอาชนะยาเสพติดได้แล้ว พวกเขาจะได้รับการฝึกทักษะในด้านการประกอบอาชีพ ซึ่งทางอำเภอปานาเระได้ร่วมกับเกษตรอำเภอปานาเระในการจัดเตรียมพื้นที่เพื่อการศึกษาในการทำการเกษตรแบบผสมผสานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครับ
หลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนายอำเภอก็จะเริ่มสอนตั้งแต่เบื้องต้นนะแล้วก็ถือว่าเป็นหลักการฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดหลังจากเลิกยาเสพติดแล้วนะครับเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันเป็นคำตอบสุดท้ายและก็เป็นคำตอบเดียวที่จะแก้ปัญหา คนเหล่าคนเหล่านี้ได้นะครับนะน้อมนำแนวเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้คนที่ติดยาส่วนมากเพราะว่าว่างงานไม่รู้จะทำอะไรนะแล้วก็ปานาเรสเป็นเมืองเกษตรนะเป็นเมืองเกษตรเนี่ยเราเราสามารถทำเกษตรตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงได้สมบูรณ์แบบก็คิดว่าไอ้เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย เป็นแนวทางที่จะฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดได้ คือต้องเข้าใจเขานะตัวตนที่แท้จริงของเขาเนี่ยเป็นคนดีนะทุกคนเนี่ยไม่อยากจะ เอ่อเป็นคนไม่ดีนะชอบคำชมมากกว่าคำคำคำด่านะเราต้องให้โอกาสเขานะ เขาชอบเอ่อเป็นคนดีแต่ว่าโอกาสที่เขาจะทำดีบางทีมันไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ค่อยให้โอกาสเขาและที่สำคัญที่สุดคือไม่เข้าใจเขาไม่เข้าไปนั่งในหัวใจของเขาถ้าเราให้โอกาสให้ความ ทำดีให้เขาเห็นหรือให้เขาทำความดีเขาก็สามารถกลับตัวเนื้อกลับตัวได้แล้วคนเหล่านี้จะมีประโยชน์นะครับพอเขากลับเนื้อกลับตัวได้แล้วนะเขาจะไม่หวนกลับไปหาที่เดิมอีกแล้วเขารู้แล้วว่าไอ้นี้คือดีไอ้นี้คือไม่ดีนะคนเหล่านี้จะมีคุณค่า
คุณผู้ชมคะ น้องๆชาวค่ายทุกคนที่เข้ารับการบำบัดรักษาฟื้นฟูที่ค่ายแห่งนี้ ต่างมีความตั้งใจที่อยากจะเลิกยาเสพติดให้ได้ เพื่อที่จะกลับไปดูแลครอบครัวที่เขารักกันนะคะ แต่ก็มีหลายครั้งค่ะที่อาจจะล้มเหลวผิดพลาด กลับไปเสพซ้ำและต้องหวนกลับมารักษาฟื้นฟูใหม่ ยังไงก็แล้วแต่อยากให้พวกเราทุกคนรวมถึงคนที่ใกล้ชิดค่ะ ร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับพวกเขาเหล่านั้นได้ผ่านพ้นอุปสรรคชีวิตในครั้งนี้ไปให้ได้นะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการสร้างฝันเพื่อสันติสุขแล้วค่ะ ดิฉันและทีมงานต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สร้างฝันเพื่อสันติสุข